มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กฎหมายเลข 99 ปังตั้งแต่ต้นปีและปังมาแล้วแบบนี้อย่างต่อเนื่องสำหรับครีมไข่มุกเกาหลีแบรนด์ gimmick อันโด่งดังที่ล่าสุดได้ตุ้มปริญญาเจริญผลนำทัพตัวแทนแบรนด์มาร่วมรับรางวัล Beauty Legend สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมปิดตำนาน สิบ ปี และเป็นตำนานอันลือเลื่องไปเมื่อวันก่อน ณ เมแฟร์บอลลูม at the Bakery Hotel ภายใต้การบริหารโดย ซี อี โอ สาวกวางรัติชาแผงทรัพย์
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่สามของปีนี้แล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะเป็นครีมไข่มุกค่ะที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยในตอนนี้นะคะ ขายดีจริงๆค่ะตัวนี้แล้วก็พอเราส่งส่งไปให้ใครใช้เนาะพี่ตุ้มทุกคนก็แบบ
จริง ๆ แล้ว อ่า คนที่ใช้เนี่ย ร้อยละ เก้าสิบเก้า ถูกใจ แล้วก็อย่าง อย่าง อ่า เพื่อนตุ้มที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ที่ฟิลิปปินส์เนี่ย ใช้แล้วกลับมาใช้ต่อ คือแบบทุกคนติดใจมาก
ใช่ๆ
แล้วก็ใช้ดีมาก จริง ๆ แล้วผลิตภัณฑ์เนี่ยขาย เขาขายตัวเขาเองค่ะ
คุณภาพมากกว่าค่ะ คือตัวเนี้ยคือใครใช้อย่างที่พี่ตุ้มบอกเลย ใครใช้ก็เห็นผล เพราะว่าพี่ตุ้มก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้จริงๆนะคะ
เห็นผลด้านไหนคะของผิวเรา
อ่า คือใช้แล้วหน้ากระจ่างใสขึ้นค่ะ เรื่องแบบฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย คือใช้ได้ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าคือใช้ตัวนี้แล้วจบเลยค่ะ
Day cream Night cream ซึ่งอย่างตัวตุ้มเองเนี่ย
ใช่
อย่างเมื่อก่อนใช้ Day Night แล้วก็มี Eye cream มีอะไร ตอนนี้ไม่ต้องนะคะ ครบจบในตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
อันนี้ไม่ได้ขายของนะคะเขาดีอยู่แล้วค่ะ
<chuckles> ค่ะ ใครที่สนใจเป็นตัวแทนนะคะ ก็อยากให้ add ไลน์มาสอบถามได้เลยที่ gimmick แปดแปด นะคะ เพราะว่าสินค้าเราตอนนี้อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แล้วก็อยากแนะนำนิดนึงก็คือตัวนี้กำลังจะออกเปิดตัวในในต้นเดือนหน้านี้ค่ะ ก็เป็นคอลลาเจนที่เราได้รับรางวัลมา สี่ห้า ปีแล้วอะค่ะ อ่า เราแค่เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ อ่า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ